าศร้อนแบบนี้คนก็ร้อนสิงสาราสัตว์ก็ร้อนช้างก็ร้อนนะครับอ้าวช้างร้อนทำยังไงครับ
ค่ะ อืม
นี่
โอ๊ย น่ารักจัง
เอาช้างไปอาบน้ำสิครับ
เอ
แหมสมัยก่อนนี่เขามีคำกล่าวนะ
อ ค่ะ
บอกว่าอ้าใครจะทำงานเบาๆรับจ้างอุ้มช้างไปอาบน้ำหลายคนบอกอู้ไม่ไหวเอามีจริง
งานเบาๆ <chuckles> เออมีจริงๆเหรอเนี่ย เออ
นี่ไงอุ้มช้างไปอาบน้ำครับแต่ว่าเป็นช้างน้อยนะครับชื่อว่าน้องตุลาอายุหกเดือนเศษครับ
มีจริงมีจัง อ๋อ อา
ที่เขาถูกแม่ช้างทิ้งไปนั่นแหละครับเพราะว่าเขาเป็นเขาป่วย
ๆค่ะจำได้ อืม
นะเขาเรียกว่าไวรัสเฮอร์ปี้นะครับเฮอร์ปี้นะครับเออแล้วก็เดินไปในค่ายทหารพรานสภาพอิดโรยเขาก็เลยเอามาดูแลปรนนิบัตินะครับ
อืม อืมคือแม่แม่เขาแม่เขาทิ้งอะเนาะ
เออเนี่ยฮะตอนนี้เขาก็เขาก็แข็งแรงแล้วนะ
น่า น่ารักมาก
แข็งแรงละศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่าสัตวแพทย์ประจำศูนย์ก็ช่วยเหลือนะฮะ
เออ
นี่ครับก็เอาเขามาอาบน้ำอาบท่าให้คลายร้อน
อ๋อ โถ อ
เอื
ม น้องตุลา
อ ตุลานะครับน้องตุลา
อา ค่ะ
เออ
อา